คุณไม่ต้องทำสิ่งใดเพื่อรับการอวยพรจากพระเจ้า เพราะพระองค์ทรงกระทำสำเร็จหมดเรียบร้อยแล้ว คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions More Than Conquerors ยิ่งกว่าผู้พิชิต
วันที่ 7 มกราคม ข่าวประเสริฐช่วยคุณได้ในทุกสถานการณ์ โรมบทที่ 1 ข้อ 16 ข้าพเจ้าไม่มีความละอายในเรื่องข่าวประเสริฐ เพราะว่าข่าวประเสริฐนั้นเป็นฤทธานุภาพของพระเจ้า เพื่อให้ทุกคนที่เชื่อได้รับความรอด พวกยิวก่อนแล้วพวกกรีกด้วย
ทุกครั้งที่คุณได้ยินพระกิตติคุณของพระคริสต์ นั่นหมายความว่าคุณกำลังฟังข่าวดีของพระเจ้าอยู่ เป็นข่าวดีที่พระเจ้าต้องการให้มนุษย์ทุกคนได้ยิน เป็นฤทธิ์อำนาจที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้า เพื่อให้คุณได้รอด ไม่ใช่แค่รอดพ้นจากนรก แต่รอดพ้นจากความเจ็บป่วย ความยากจน ภัยอันตราย และชีวิตสมรสที่ล้มเหลวด้วย กล่าวคือ ทุกๆด้านของชีวิตของเราจำเป็นต้องได้รับความรอดคุณอาจจะถามว่า ฉันเคยได้ยินพระกิตติคุณของพระคริสต์มาแล้ว แต่ดูเหมือนว่าชีวิตของฉันไม่มีฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าอยู่ในชีวิต ไม่มีอะไรสำแดงออกมาเลย ความจริงแล้วเมื่อคุณได้ยินพระกิตติคุณของพระคริสต์ คุณเชื่อพระกิตติคุณนั้นจริงๆไหม คุณอาจจะมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนไปก็ได้ คุณจำเป็นต้องรับรู้และเชื่อข่าวประเสริฐด้วยหัวใจของคุณแล้วคุณจะเห็นว่าฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าช่วยคุณให้รอดได้จริงๆ แล้วข่าวประเสริฐที่พระเจ้าต้องการให้คุณรับรู้ในจิตใจคืออะไร ข่าวประเสริฐที่จะสามารถปลดปล่อยฤทธิ์อำนาจและความรอดจากพระเจ้ามายังปัญหาของคุณได้นั้นคืออะไร ในพระธรรมโรมบทที่1ข้อ17กล่าวว่า เพราะว่าในข่าวประเสริฐนั้น ความชอบธรรมของพระเจ้าก็ได้สำแดงออกโดยเริ่มต้นก็ความเชื่อ สุดท้ายก็ความเชื่อข่าวประเสริฐคือความชอบธรรมของพระเจ้าในพระคริสต์ซึ่งคุณได้รับโดยความเชื่อนั่นเอง หมายความว่าคุณได้รับความชอบธรรมนี้มา เพราะคุณมีความเชื่อในพระโลหิตของพระคริสต์ไม่ใช่เพราะคุณทำตัวดี คุณต้องเริ่มต้นด้วยความเชื่อ ลงท้ายด้วยความเชื่อ ไม่ใช่เริ่มต้นด้วยความเชื่อ ลงท้ายด้วยการกระทำหรือไม่ใช่เริ่มต้นด้วยการกระทำจบด้วยการกระทำ ข่าวประเสริฐไม่ใช่การประกาศเพื่อแสดงให้คุณเห็นว่าความผิดของคุณอยู่ที่ไหน แต่เป็นการประกาศเพื่อแสดงให้คุณเห็นว่าสิ่งใดเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณ นั่นคือพระราชกิจของพระเยซูที่ภูเขาโกลโกธานั่นเอง คุณไม่ต้องทำสิ่งใดเพื่อรับการอวยพรจากพระเจ้า เพราะพระองค์ทรงกระทำสำเร็จหมดเรียบร้อยแล้ว คุณเพียงแค่ฟังข่าวประเสริฐและเชื่อว่าฤทธิ์อำนาจของพระกิตติคุณของพระคริสต์สามารถช่วยรักษาคุณจากโรคร้ายได้ ปกป้องคุณจากอันตรายได้ ทำให้การเงินของคุณเจริญรุ่งเรืองได้ และนำพาชีวิตครอบครัวของคุณให้อยู่เย็นเป็นสุขได้ คนในโลกอาจพูดว่า ข่าวประเสริฐนั้นดีเกินกว่าจะเป็นเรื่องจริงได้ แต่สำหรับพวกเราที่เป็นความชอบธรรมของพระเจ้าในพระคริสต์แล้วนั้น ข่าวประเสริฐเป็นสิ่งที่ดีมาก เพราะข่าวประเสริฐคือความจริงแท้แน่นอน
การฟังและเชื่อในข่าวประเสริฐ จะปลดปล่อยฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าไปจัดการปัญหาต่างๆของคุณ
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าที่ลูกได้ยินข่าวประเสริฐ และทำให้ลูกได้รับพระพรในทุกด้าน ในปีนี้ลูกขอมีประสบการณ์ในฤทธิ์ของข่าวประเสริฐมากขึ้น จนคนรอบข้างชีวิตลูกอยากจะได้รับพระพรเหมือนอย่างลูก และเปิดใจต่อเรื่องราวข่าวประเสริฐของพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน